สวัสดีค่ะทุกท่านจ้า มาจ้าเก็บเห็ดดำอีกแล้วจ้า
Jag är ute i skogen.
อู้คัดสวยๆเลยจ้าดู
Plocka svamp.
<laughs> โอ้ยมีสายเข้าทุกท่านจ้า เออเพื่อนถามมาอยู่ที่ไหนกัน อยู่ป่าสิคะเจ๊พาเพลินน่ะ เจ๊พาเพลินกับกับสามีก็อยู่ที่ ป่าเด้อทุกท่านจ้าช่วงนี้ โอ้ยมาดูขากันทุกท่านจ้า ป๊าดดู งามลายจ้ะสีสันไหม
Ja, då är det Munkefem då.
นี่ดู อันเล็กๆเราก็จะไม่เก็บไปจ้ะ
Jaha, jaha.
นี่ รู้สวยค่ะ
Kollar jag en halvtimme typ hem, sen får fortsätta i så fall. Det är lugnt i så fall. Ja, det är det säkert. Du, du, är du nära nu Jönköping? Jaha, den vägen. Just det, just det. Du har, du har inte så där bra att du har eh,
อือฮึ ฮะมีคนฉก มีคนฉกเห็ด มีคนฉกเห็ดอีกด้านหนึ่งค่ะ <laughs> เสียงเหมือนจรวดวิ่งเลย ดังมากค่ะ ดูค่ะ โอ้โหฉ่ำมาก อุ้ย อุ้ย เก็บบ่ได้แล้วจ้ะ อันนี้ได้บ่เนาะอุ้ย มันแก่แล้วจ้ะ บ่เอาเนาะ เอาไว้นี่แล้วจ้ะ โอ้ยทุกท่านดู อ๋อเสียดาย แก่แล้ว แก่แล้วจ้า เก็บบ่ได้จ้ะ ไม่สวย <laughs> เบิ่งแน่นั่น อุ้ย เป็นตะซ้อนหลายค่ะ เบิ่งแน่ แต่มันเก็บบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เฮามาบ่ทันเนาะ ป่ามันใหญ่เขาเข้ามาบ่ทันดอกค่ะ เพีย เบิ่งแน่นั่น เพิ่นก็ว่าเสียดายเพิ่นว่าเด้ <laughs> ดูค่ะ เปียกหมด เก็บไปนี่ต้อง รีบทำความสะอาดแล้วก็ต้มเลยค่ะแบบนี้ ต้มเนาะ ต้มให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ เอาแช่แข็งเลยค่ะ อันนี้จะไว้ ค้างคืนไม่ค่อยได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ได้ไหม อันนี้หือ น้อยเดียว
Mm.
นี่ เฮ้ย โดลิส
Här så.
สวย
Mm.
ฮะ อ๋อ <laughs> เดินไป เอ้า มีอีก นี่ไง นึกว่ามีดอกเดียว เขาซ่อนเอาไว้ทุกท่าน เอาไว้นี่แหละค่ะ ดู งามค่ะ ดูนะ หมูป่าเขามางัดค่ะทุกท่าน แล้วเขาก็ไม่กินนะ เขามางัด หมูป่าเนี่ย หมูป่าทั้งนั้นเลยค่ะ เขามางัด อุ้ย งัดแล้วคือบ่กบไปขึ้นเนาะ เอ้า งัดไปเพิ่นก็บ่กินดอกค่ะ เด้อนั่น เพีย เก็บไปขึ้นค่ะ เอา ดู แก่หมดแล้วจ้ะ คัดค่ะพี่น้อง หลายแต่ว่าเราต้องคัดเอาเด้อ อุ้ย เห็นห้อยหมูป่า มาขุดมอดขุดอย่างหลายหลายไหมพี่น้อง <coughs> หมูป่ามาขุดจังสี่มันก็ เฮ็ดเฮิดมันก็บ่ขึ้นดอกจ้ะ ถึงว่าเฮาสิทิมเอาไว้ คันหมูป่ามาขุดคุยจังสี่เด้อ มันก็สิเป็นแบบว่า หมอดมันก็สิความหน้าความหลัง แล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันแห้งเนาะ เพียค่ะ ป่านี่หมูป่าหลายหลายเพื่อนพี่น้องจ้า เห็นแต่ห้อยเลยจ้ะแต่ว่า โตเพิ่นน่ะบ่เห็นดอก จากสามีข่อยย่างไปใส่แล้วบุ ย่างไปเก็บละ เจ๊ได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ว่า <coughs> ไปรวมกับ ฝรั่งเพิ่นคือสิได้หลายเนาะ เอ๊ะเพิ่นขึ้นไหม หลายอยู่ คัดเอาเอาแต่ดอกงามๆ เอาแต่ดอกงามๆไปจ้ะ พี่ต้นแข็งแรงขนาด ดอกน้อยแต่ว่า ต้นมันแข็งแรงเนาะ นี่เด้อ พอได้อยู่จ้ะมือนี่ พอได้อยู่ <coughs> คัดเอา <laughs> คัดเอามันก็สิ ได้ซ่าอยู่หรอกจ้ะ เพิ่งออกใหม่ๆเลยจ้ะ ดูค่ะ มาไม่ทัน ตอนนี้ เห็ดก็กำลังเริ่ม แก่เยอะเลยค่ะ แบบนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ที่ว่าแบบ เขาจะได้มี เชื้อขึ้นนะ แต่มันก็ไม่แน่หรอกค่ะทุกท่าน เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมูป่าอะไรเข้ามาเนาะ เขาไม่ได้กินแบบนี้ คือเขาคุ้ยอ่ะ เขาคุ้ยขึ้นมา กลับมอสกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันจะเป็นผลที่ว่า ทำให้เชื้อเห็ดมันแห้งเนาะ ก็ต้องรออีก เป็นปีหรือสองปีอะไรเงี้ยเนาะ มันก็เป็นแต่แล้วแต่ นวัตกรรมของ <laughs> ป่าเนาะ เห็ดอะเท่าที่เจ๊เก็บมาเนาะ เขาก็จะขึ้นที่เดิมตลอดเนาะ นี่คือประสบการณ์เนาะ จากประสบการณ์ที่เก็บมา ก็ เขาก็จะขึ้นใหม่ ทุกปีค่ะ ถ้าเกิดว่าหมูป่าไม่คุ้ย มอสกลับไปกลับมานะคะ อันนี้ไม่เก็บค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ไหม โอ้เป็นแพรๆเลยจ้ะ ขาเขาอยู่ใต้มอดพุ่นน่ะ ต้องล่วงเอานิ้วมือ ล่วงไปข้างในพุ่นน่ะ ดูค่ะทุกท่าน ดูหมูป่าไหม หมูป่าเพิ่นมางัด ทั้งงัดทั้งแงะ งัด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  คนเฮามันบ่สามารถ เฮ็ดให้เชื่อเห็ดมันเบิดไปได้ดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่เพิ่นงัดแต่ว่าเพิ่นบ่กินเด้ เพิ่นบ่กินเด้เบิ่งแน่ นี่ เพิ่นบ่กินเบิ่งแน่น่ะ หมูป่าเพิ่นบ่กิน เพิ่นมาคุย เฮ็ดหยังนี่เนาะ สามีเจ้บอกเอ้าเพิ่นบ่กินบ่ เห็ดคือมาคุยแล้วคือบ่กินเพิ่นว่าเด้ โอ้นี่เบิ่งแน่นั่น Titta här. Mycket. นี่ค่ะดูเชื้อสิคะเต็มเลยแต่เขาก็ไม่ได้คุย เออ เจ๊ก็ไม่ได้จบด้านนี้มาเนาะ เอาแห่ดอกสวะ <laughs> สวยมากเลยค่ะทุกท่านมอสดู
Dålig.
มันไม่ดีใช่ไหม เนี่ยค่ะสวยมากดูนุ่มมากเลยค่ะ นี่ดูเชื้อเห็ดค่ะ เนี่ยค่ะเชื้อเห็ดอยู่ในนี้ค่ะทุกท่านนี่นี่นี่เฮาบ่ได้เก็บเชื้อเห็ดไปน้ำดอกค่ะพี่น้อง เพี้ยปิดเอาไว้จังสี่ค่ะ เอาจ้าทุกท่านจ๋ามาแล้ว พอแล้วค่ะวันนี้สำหรับวันนี้เนาะ ตะกร้าใหญ่มาก เต็มพอดีพอดีเลยนะจ๊ะ เอาแบบเต็มพอดีพอดี ไม่อะไรมากเนาะเพราะว่าเห็ดมันเห็ดเจอเยอะค่ะแต่ว่ามันแก่มากแล้วเนาะ เก็บไม่ค่อยได้ค่ะทุกท่าน ต้องเปลี่ยนป่าเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราเก็บได้เยอะแล้วแหละอันนี้เจ๊ก็ มาเดินป่ากับสามีก็เลย เอาตะกร้ามาด้วยก็เก็บไปเพลินๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ อุ้ยเจ๊อยากให้ทุกท่านดู เออเขาเรียกอะไรนะ บรรยากาศของ มอสนะคะที่แบบ เออเขาขึ้นนะคะดูมอสนะคะ ดูเขาพยายามขึ้นตามต้นไม้เนาะ ดูค่ะสวยมากเจ๊เห็นข้างในอ่ะสวยสวย เนี่ย หน้าใบไม้ร่วงอ่ะเขาจะ ขึ้นค่ะเพราะว่าตอนหน้าร้อนอ่ะเจ๊ยังไม่เห็นนะคะตอนที่เจ๊มาเนาะ ตอนนี้ขึ้นดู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 ขึ้นไป นะคะเพราะฉะนั้น มอสเขาก็ไม่ได้แบบใช้เวลานานเนาะ เวลา เขาจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ป่าเนี่ยนะคะ เจ๊เห็นเขามาร์ก เอ่อ เชือกสีน้ำเงินนู่นข้างในนู่นค่ะเจ๊คาดว่า เขาคงจะมา ตัดป่าเร็วๆนี้นะคะป่านี้เนาะ โอเคนะคะทุกท่านดูบรรยากาศ มืดครึ้มแต่ก็ เหมาะกับการเดิน เดินเล่นเดินออกกำลังกายค่ะ นู่น <laughs> นางยืนรออยู่นู่นค่ะ นะคะทุกท่านจ๋ามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี ฮัลโหล สวัสดี บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปค่ะ